นี้น้องปีได้สั่งแตงโมกับพี่แอนนะคะ ลูกละห้าบาทนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าใหญ่ขนาดไหน คือใหญ่มากๆนะคะ <coughs> ใหญ่กว่ามือนะคะ ใหญ่มากๆ แล้วคราวนี้ประเด็น <laughs> ทุกคนค่ะ <coughs> เราจะต้องเอาขึ้นไปชั้นสี่นะคะ เพื่อด้วยนะว่าทำไมถึงสั่งแตงโมมาเยอะขนาดนี้นะคะ น้องปีจะเอาไปงานนะคะ งานวัน วันอาทิตย์นะคะ เป็นงานเกี่ยวกับทำบุญนะคะ ทุกคนมาเตะ มาเตะฟุตบอล แล้วก็ <coughs> เหมือนทำบุญเกี่ยวกับมอบเงินให้โลงศพไม่มีญาตินะคะ ก็เลยจากจังหวัดสุรินทร์เขามาจัดงานนะคะ เหมือนฟุตบอลการกุศลเหมือนทำบุญนะคะ ทุกคน ประเด็นด้วยนะว่า <laughs> เหนื่อยมากเลยนะคะ หิ้วมาตั้งแต่ตึก สามสิบห้า นะคะ คราวนี้ประเด็นว่าจะต้องเอาขึ้นชั้นสี่นะคะ ทุกคนคะ อยากจะบอกว่า อื้อหือ ลูกใหญ่นะคะ ก็ต้องเอาไปสักสองรอบนะคะ อย่างนั้นก็ไม่ได้นะคะ เพราะด้วยเนื่องว่าน้ำหนักเขาก็เยอะเหมือนกันนะคะ <sighs> นะ มาเอาใจช่วยกันนะคะ <laughs> เอาขึ้นไปไว้บนบ้านเสร็จ แล้วก็เอาลงมานะคะ วันอาทิตย์นะคะ อืม เห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากๆเลย ตอนนี้พักเหนื่อยก่อนนะคะ เพราะด้วยเนื่องว่าหิ้วมานะคะ มันก็เหนื่อยเหมือนกัน ตอนนี้พักเหนื่อยก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า เดี๋ยวจะวิ่งลงสักสองรอบน่าจะหมดนะคะ ทุกคนคะ อีกรอบหนึ่งเอาไปสองถุงก่อน หรือสามถุงก่อน อีก อ่า รอบที่สองค่อยเอาไป ไปเบาดีกว่าเนาะ เอาไปสักสองถุงนะคะ ทุกคน ทั้งหมดแล้ว <coughs> มียี่ ยี่สิบลูกนะคะ ทุกคน ลูกละห้าบาทก็ถือว่าซื้อจำนวน หนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปหายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้วค่ะทุกคน ถึงบ้านแล้วค่ะ แตงโมหอบมากๆนะคะ แล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะ แต่ก็มีความสุขนะคะ ด้วยนะว่าจะได้เอาไปทำบุญนะคะ เดี๋ยวน้องปีจะแกะให้ดูนะ นะคะว่าลูกมันใหญ่ขนาดไหนนะคะทุกคน น่าจะได้ยินเนาะ ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวน้องปีจะเอา แตงโมมาเปรียบเทียบนะคะที่อันนี้แตงโมน้องปีซื้อไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสกินนะแต่จะได้กินวันนี้นะคะเดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบว่าอันนี้ลูกละสามสิบเขาจะมีติดด้วยนะคะ ว่ามันจะใหญ่เท่าลูกละห้าบาทของน้องปีไหมคะ อ่ามาดูนะคะทุกคน ว้าวทุกคนค่ะ อ่ะ อัน อันนี้ลูกละ สามสิบบาทอันนี้ลูกละห้าบาททุกคน เท่ากันเลยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องปีจะจับให้ดูนะ เท่ากันเลยค่ะอันนี้สามสามสิบบาท อันนี้ลูกละ ห้าบาท อันนี้ลูกละสามสิบ นะคะทุกคน ว้าวขนาดเท่ากันค่ะน้ำหนักเท่ากันเลยนะ แตงโมแตงโมแตงโม ถือว่าเก่งมากๆนะคะที่ว่า ไปยก ขึ้นมาบนบ้านได้นะคะทุกคน เพราะด้วยเนื่องว่า พี่แอนถามว่าอ้าว จะเอาขึ้นได้ไหมบอกว่าได้ แตงโมแตงโมแตงโม ทั้งหมดห้าถุง ยี่สิบลูก ก็ประทับใจมากๆนะคะที่ได้แตงโมนะคะทุกคนค่ะ ได้แตงโมได้เอาไปทำบุญนะคะทุกคนพรุ่งนี้ก็จะเป็น วันนี้วันที่เจ็ด แปด เก้าวันที่เก้านะคะ เดี๋ยวทุกคนไปดูนะคะว่าทุกคนจะบอกว่าว้าว ทุกคนจะบอกว่าอร่อยหวานไหม ทุกคนคะวันนี้นะคะน้องปีก็จะขอ ไปก่อนนะคะทุกคนพามาดูแตงโมนะคะลูกแบบ ก็ไม่เล็กนะคะแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะลูกละห้าบาทนะคะทุกคนค่ะ ทั้งหมดยี่สิบลูกนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ลูกใหญ่มากค่ะ